ไปเร็วสตาร์ทเกม
นี่ อืมโอ้
แล้วบ้านคุณยายยังดีกว่าเลยอะ
เออ เหมือนเดิมเลย
ไปส่องตู้แล้วมีไปเอาตังค์ที่มีมันนี่ย่าบอก
โห เอ้า อะไรวะเอ้า แล้วโทรมา
ไปเรากดผิด
เอ้า นึกนึกว่าวางโดยซิกมาบอยเพื่อนระวังยายนะ
ฮะ
ให้ให้เขาทำให้ว่าเลยอย่างนั้นให้ย่าทำ
เพื่อนยายมา
โอ้ยยายยายยายแกนี่ยายแกนี่
อ่ารู้เรื่อง ไปเอาตังค์ให้ย่าย่าอย่าไปตังค์ของก็ค่อยดอก ครับ
ยาย
ไอ้บ้าเอ้ย
ยาย
ดูนี่มันตามเราไม่หยุดเลยเนี่ย เนี่ยไอ้ไปไอ้ทำไม ดูมานี่ดูท่าเดินมานี่
ไปตอนนี้เพราะว่าหลานเปิด บ้าน
จุ๊กจุ๊กจุ๊ก
เธอเดินโคตรตลกอ่ะ โอ้
ไอ้ไปไอ้ไปมา
ย มันไปทางอื่น
มึงก็พูดอ้าวเรียบร้อยไอ้ไปโอ้ยโอ้ยมันตามเราเนี่ยไอ้ไป โอ้ยมันตามไม่หยุดเลยไอ้ปากนี่
โอ้โห
โอ้ยไอ้ไป อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสองเดี๋ยวขึ้นไปชั้นสอง
ไม่ช่วยกันเลย โอ้ยดูมันตามโอ้ยคุณนี่ไอ้คุณอยู่นี่ไอ้ไป
อยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวเราล่อให้
ตามมันไม่หยุดเลยเนี่ย
เอ็งอยู่ชั้นชั้นที่เท่าไหร่
เรียบร้อยไปเราตายเราตายอุ้ยยังไม่ตายยังไม่ตาย
อุ้ย อุ้ยเพื่อนอย่าอย่าเพิ่งถอดถอดสิ้นใจอุ้ยอุ้ย มันมาแล้ว โอ้ย
สลับสลับยายสลับยาย โอ้ยมันตามเราไม่หยุดเลยเนี่ยอะไรกันเนี่ย
ไปเออแล้วแฉลงไปที่ไหนวะ โอ้ย ไปชั้นใต้ดินเพื่อนไปชั้นใต้ดิน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเพื่อนอย่าเข้ามานะ ดูท่าใหญ่
โอ้ย
ว่า
ตายเนี่ย
เฮ้ยหนี
ทำไมมันยากจังวะ
นี่แกล้งยาย
ไปบังไปล่อยาย บังไป
ทำไมยายไม่มาวะ
กิน มาเลยมันเอา เอาเอา
อะไรวะ
เอา เอาไอ้ต้นเปล่า
อืม อุ้ยอุ้ย ยาย
อืมอืมอืม
ยายมา
เรียบร้อยไปเรียบร้อย
เฮ้ยเราจำได้ว่าตรงนี้มันยายยายไม่เห็นเรา
เอ๊ะ
อุ้ยยายมา
อืมอืม ยังไงยังไง
อุ้ยยาย
ไปไปไป
ยาย เพื่อน
คุณคุณย่าคุณย่าคุณยาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราล่อยายให้เอ็งเอ็งไป
เอ็งเอ็งจำสิ่งที่เอ็งถืออยู่ได้ไหม
อุ้ยโอ้ย
เอาโอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ยเราเราจำเราจำที่ที่บั๊กได้ที่บั๊กมันมีที่บั๊กโอ้
เรียบร้อยที่บ้าน ไอ้บ้าเอ้ยเอาไม่น่าขึ้นมาชั้นสองเลย
หนีเร็ว
อืม
เราเรากะว่าจะทำบั๊กซะหน่อย
จุ๊บจุ๊บอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเต็มจุ๊บเต็มจุ๊บ
ตึ๊บ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเข้าเข้า เข้าไปในนั่นดิ เอใต้เตียงอะ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
ยายรู้ยายรู้
ไอ้บ้า
ยาย ยาย ยาย
ไอ้มุมบล็อกไอ้มุมบล็อก
โอ้ย ยายเพื่อนเพื่อนเพื่อนอันนี้มันจุดตาย เพื่อน
ตาย
อะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนยายอยู่อยู่ชั้นไหนวะ
ทำไมมันยากวะ
เฮ้ยนี่นี่นี่ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเราทำบั๊กตรงนี้เองเองไปชั้นล่างเลยเดี๋ยวเราเราจะทำบั๊ก
บั๊กมันทำไงวะ
เนี่ยนั่นน่ะมันคุณยายจะเดินติดโต๊ะเว้ย
เออเออ
ไอไอที่เราเคยทำแล้วไอขับกิ้งอ่ะ
บังไป
มาเราทำแล้วนะ คุณคุณยายยังไม่มาหาเราเลยแล้วนี่ไงคุณยายมาแล้ว
อุ้ย
คุณคุณยาย
เอาแล้วมันบั๊กเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ทำได้เหมือนเดิมเลยไอไอใต้หลังคา
อะไรวะเนี่ย อุ้ย ไอ้ไป ไอ้นั่นมันบอกโอ้โหที่นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศซีบีดี
ที่นี่ประเทศสกิบิดี้ ดูยายดิ
ยายเกจัด
เฮ้ย เฮ้ยเอ็งเอ็งเอ็งไปเอ็งหนีไป ดูยายมันตาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเราหาของไปนี่กัน
เออดูยายดิ
อ๋อ
เพื่อนเพื่อนยายยายติดบั๊กยายยายติดโต๊ะ
อุ้ย มันยังติดโต๊ะอยู่ไหม
ยาย ยายไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะยายติดโต๊ะ
ไอ้บ้าแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหาของกัน
เอ็งเอ็งต้องไปหาของซ่อมรถนะ
ไอ้ ไอ้บังไฟ
นี่ดีดี อุ้ย ยายโคตรน่ากลัว ดูยายดิ
คุณยายเก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
คุณยายเกนี่อุ้ยเราเจอกุญแจดอกแรก เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากุญแจไปไขนี่ก่อน
อุ้ยคุณยายหนีไปแล้วอ่ะ
เอา ไอ้ไฟไอ้ไฟมันหนีไปได้ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย คุณ
มันมันกลับไปยัง โอ้
มัน
ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 มาดิมาดิมามาเข้ามาไอ้ไฟลบไอ้ไฟลบไอ้ไฟลบโอ้
อุ้ย
ทำไมไม่หลบวะ
แล้วจะมาทำไมเนี่ย
ไอ้ไฟทำไมทำแบบนี้วะ อุ้ยมันมันเดิน
อุ้ยอุ้ย
ไอ้ไฟ ไหนทำบักดิทำบักดิ
คุณยาย คุณยายคุณยาย
คุณยายเก
เฮ้ยคุณคุณยายนี่ไปไหนไม่ได้แล้ว เฮ้ย
ระวังนะระวัง
ดู ดูคุณยายดิ
คุณยายยืนเออ
เพื่อน คุณคุณยายไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะ
คุณยายยืนเออ
เอาไปใส่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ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  เออ
คุณคือเราวางของไม่ได้เลยอ่ะ
วางของ ตาย
วางของคือตายอ่ะ เฮ้ยมีแฉลง
อุ้ย
ทีนี้สองคนไม่ได้มีเวลามีอยู่เนาะ
เออ งั้นเราเราจะแอบไป ไอ้นี่ ดู
อุ้ย
อ๋อไอ้ไฟลงไปจะมายืนบังทำไม
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่นี่นี่มามาตรงนี้ใต้หลังคาใต้หลังคาคุณยายมาไม่ได้เอ็ง เอ็งเอ็งเออนั่นแหละ
โอ้ ไปเราจะประกอบรถ
คุณยายมาเปล่าวะ
เอามาทำบั๊กมึงนี่
เอาเอานี่ไป
อยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
เอาเอาไปทำบล็อก
โอ้ยบ้าบ้ามันมาแล้วโอ้ตายตาย
คุณยาย
แต่ว่าคุณยายมันมาไม่ได้ไง
ก็เราไม่รู้ คุณ
ทำอะไรเนี่ย อะไรอะ
เอาวางได้ยินมานะ เรียกเก็บ หัว
โอ้คุณยายคุณยายมันขึ้นไปชั้นสอง
อ๋อ
เมื่อกี้เราเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
งั้นเราลง
คุณยายมันขึ้น
อุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้ยตกใจไอ้เอ็ง
เราที่มาให้แม่ดูตูด ส่งไป ส่งให้ทุกคนเลย ไอ้มันยากมันรูดแล้วมันไม่เป็นทางเลย
อุ้ยตรงนี้น่าจะทำบั๊กได้นะตรงเนี้ย
ส่งให้
ขี้โม้เปล่าขี้โม้เปล่า
ไม่รู้ เอ็งเอ็งลอง
ไม่มีอะไร
จะทำอะไร เอ็งจะฆ่าเราตายเหรอ
เอาไอ้ไฟเอ็งทำอะไรเนี่ย
แอบแอบยาย ยายยายมันมาแล้ว
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยไอ้ไฟ
ยังเรายังไม่เรายังไม่ตาย ไอไอดอนได
โอเค เราเราลงมาลงจอดรถนะ
โอเค
เราเรารักในการประกอบรถ
เฮ้ยตรงตรงนี้ก็ทำบักบักได้อะเดี๋ยว เดี๋ยวเราหาของทำทำบักใส่ยายก่อน
เออ เอ็งหากุญแจให้หน่อยดิ ไปหาให้หน่อย
กุญแจเอาเราเอาไปทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้
ให้น้องไปก่อน
โคตรระแวงอะ
เมื่อวะ
เอ็งมาชั้นสองใต้โต๊ะอะรอ
เอ็งเอ็ง เอ็งเจอกุญแจสีดำๆมั้งไหม
ไม่เจอเลย เฮ้ยเพื่อนคุณยายติดบั๊กเปล่าวะ
เจอสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอลงขอขึ้นไปชั้นสองก่อน เนี่ยมันคือแมปในตำนาน
อุ้ยคุณยายมาคุณยายคุณยายขึ้นมาชั้นสอง คุณ
เอาไอ้บ้าเอ้ย
ไอ้
แอบแอบก่อนแอบก่อน
นี่เพื่อนเราเราล่อมันให้ละเราจะเอามันมาติดบั๊ก อุ้ย
โอเค
คุณยายคุณยายน่ากลัว
เอ็งเอ็งเอาเอ็งเอาอะไรมานะ
ยังไม่ได้เอาอะไรมา เพื่อนมันมามันมาชั้นสามแล้วอะ
เดี๋ยวของดี เอาไปติดขี้ก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเราไปเอาชะแลงมาทำบั๊กใส่คุณยายกัน
แล้วคุณยายอยู่ไหน
คุณยายอยู่ชั้นล่าง
อุ้ยโอ้โหคุณยายคุณยายอยู่ชั้นล่างสุด
เฮ้ยเรากำลัง
ไอ้ยะเอ้ย
เราก็อยู่ชั้นล่าง
คุณยายอยู่ชั้นลงรถอะ
เฮ้ยคุณคุณยายไปเร็ว เฮ้ยคุณยายมาทำไมวะ
ไปขี้บ้าเอ้ย
เฮ้ยเพื่อนคุณยายอยู่โรงรถ
เออใช่เราก็เห็นไปแค่
เฮ้ยเราเราล่อมันให้แล้ว
อยู่ไหนวะ
คุณยายไม่อยู่ อุ้ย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 
อุ้ย อุ้ยไอ้ปุ้ยไหวเป้าไหวเป้า
ไหวไหว
โอเค เองเองพอจะล่อให้มัน มันออกไปไหม
ได้มันมันออกไปแล้วอะ เราต้องการไปชั้นสองเพื่อทำบั๊กอะ
แป๊ะแป๊ะ
อือทำบั๊กแล้ว ไม่นะคุณยาย คุณยายด้วยเอ้ย คุณยายโคตรน่ากลัว
เองเองทำบั๊กให้หน่อยดิ
ทำทำบั๊กแล้ว อุ้ย
ทำบั๊กให้หน่อยทำบั๊กให้หน่อย
เรามีโอกาสตาย เพื่อเราทำเราทำบั๊กแล้วเนี่ยคุณยายวนเวียนอยู่ใต้โต๊ะ
อุ้ยเราเราได้ยินเสียงแฉลง แฉลงว่ามันดัง
<laughs>
เอ๊ะ
รัวๆเลย
กล้าลืม
เองอยู่ไหนวะ
อืมคุณยาย
มันดังรัวๆเลยเจ้เราได้ยินสิ แอบขึ้นไปดูข้างบนหน่อยดิ
เอ้ยคุณคุณยายมันติดอยู่ตรงเนี้ย
แล้วเองอยู่ไหนอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากุญแจไปสตาร์ทรถนะ
อืมเราเราอยู่ชั้นสอง
โอ้ไม่ ไม่มีน้ำมันด้วย
ฮุบฮุบ
เฮ้ยเฮ้ยเราเราเห็นเองอะ ไอ้ไป
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากุญแจไปสตาร์ทรถก่อน ถ้าเกิดสตาร์ทเสร็จแล้วเดี๋ยวบอก
โคตรรัว เอ็งเอ็งทำภารกิจต่อไปเลยนะรอเราจะ sigma sigma boy
น่าดู
คุณคุณยายเป็นไรไม่รู้ คุณยายงง
โอ้ยไม่มีน้ำมันน่ะ หาน้ำมันมันน้ำมันอยู่ไหน ไปมีน้ำมันไหม
อืมไม่มีนะ
ไม่มีน้ำมันไหม
เฮ้ยเพื่อนคุณยายคุณยายติดบั๊กแล้วอ่ะ
เออ เอ้าแล้วมันยืนนิ่งๆไหม
มันยืนนิ่งเลย
ไป
ไอ้ตู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่มี อะไร
เมื่อเมื่อกี้คุณคุณยายมันมันออกจากการทำบั๊ก
คุณยายเก
ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำ
ถังน้ำมันอยู่ไหนวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เจอแต่กุญแจอะไรไม่รู้เนี่ย กุญแจแปลกๆ กุญแจนี้มันปลอมค่ะ
เมื่อเมื่อไหร่คุณยายจะไปวะ
ไม่รู้เลย
คุณดูคุณยายดิ
แต่ ไปกูติดอยู่ในการวงวนลูปของคุณยาย เราเราเข้ามาในโถส้วม Skibidi Toilet คุณคุณยายไปยัง
คุณยายยังไม่ไปอย่างชั้นสองเอ้ยเพื่อนเอ็งเอ็งมาได้เลยมัน เซ็นเซอร์มันไม่จับตัวจับจับเจอเองหรอก
อุ้ยโอ้โหไอ้บ้าโอ้โหเอ้ยไอ้ไปมันทำอะไรเนี่ยทำอะไรเนี่ย
เอ้าคุณ
อะไรเนี่ย
นี่ไงเพื่อนคุณ
น่ากลัวนะไปน่ากลัวนะ น่ากลัวนะน่ากลัวนะเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
<laughs> คุณ
เราเราเห็นเองกำลังต่อสู้กับคุณยายอยู่นะ
<laughs> เออสู้กับคุณยาย
แป๊บแป๊บรหัสล่างโอ้ หาไม่เจอเลยขึ้นมาชั้นบนเจอไปกำลังต่อกับคุณยาย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขอเปิดตู้ดูก่อน อุ้ยเราเจอระเบิด
ฮะระเบิด
ไปเราเจอระเบิดเอาไปใส่คุณยายเลย ระเบิดไป ระเบิดทำอะไรได้วะ
ระเบิดน่าจะเอาไประเบิดเบิดไอประตูนะ
อ๋อเหรอ แล้วมันมีที่อะไรระเบิดบ้าง ก่อน
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง <laughs> ดูยายดิ
โอ้โห หาไงเนี่ยหาไงเนี่ย ไป
อะไร
เดี๋ยวเราขอลองทำบ้างดิแป๊บนึงเองทำไว้ก่อนนะ
มา เอ็งเอ็งมาตรงเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนระวังระวัง เอ็งมาตรงนี้ เอ็งเอ็งถือ แล้วก็ก็หันหน้าไปทางนู้นอะ เอ็งหันหน้าไปทางนู้น
หันหน้าทางไหน อุ้ยเราเราไปแล้วนะเราไปแล้วนะ
เอามา
เราไปแล้ว
โอเค อ๋อ อ๋อ ไม่ ไม่ ดูยายดิหน้ายาย หน้ายาย โอ้ยโอ้